สวัสดีครับผม มื้อนี้มาอยู่ศรีสะเกษครับผม ครับ สิพามาเบิ่งเพิ่นเผาถ่าน ว่ากว่าจะได้ถ่านแต่ละก้อนมันยากลำบากขนาดไหนครับผม มันบ่ได้ง่ายๆ ครับผม ตามมาครับผม นี่ครับ นี่คือว่าเพิ่นเอาไม้เข้าไปแล้ว นี่ครับ แต่มันใหญ่ขึ้นกว่าเก่านี่ต้องเสริมครับนี่ ใส่ขี้เถ้าใส่ดินแถวนี้แหละครับนี่ ผสมน้ำ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดกว่าสิได้แต่ละก้อนแต่ละอย่างครับ ว่ามันลำบากบ่
ผู้ซื้อก็ถือ
ผู้ซื้อก็ซื้อถืกๆ อยากได้ถืกๆ ครับ ทั้งยังว่าล่ะครับ คนซื้อก็อยากได้ของถูกๆ ครับ แต่คนเฮ็ดนี่ก็อยากได้ให้ได้ราคาอยู่ครับ เพราะว่ามันเหนื่อยครับ กว่าจะได้แต่ละก้อนเนาะ กว่าสิเผาได้เนาะลุงเนาะ บางทีลาวเฮ็ด ผมมาพ้อลาวกำลัง อันนี้พอดีเลยนะ มารอบก่อนมาเอาถ่านออก มารอบนี้เอาถ่านเข้า เอาไม้เข้าไหม กว่าสิได้ไหม มันใหญ่ขึ้นกว่าเก่านะนี่ ก็เลยต้อง เพิ่นว่า โอ้ย แต่ก่อน 20 สอบ เดี๋ยวนี้เตามันใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น เดี๋ยวนี้ 30 สอบ เอาบ่อยู่อีก เพิ่นว่า แต่คันเป็นไม้เจ้าของมันก็บ่ปานใด แม่นบ่ลุง แต่คันเพิ่นมาจ้าง เพิ่นจ้าง 500 ค่าจ้าง 500 ในการเผานี่ ราคายังคือเก่าอยู่ครับ แต่การทำงานหนักกว่าเก่าอีก บางทีเพิ่นเฮ็ด ผมเห็นเพิ่นเฮ็ด โอ้ย ผมเห็น ยอมรับเลยครับ สู้อีหลี เพราะว่าคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้ บ่มีหยังกินอีก <laughs> อาศัยเงินคนชรานี่ก็บ่ไหว กว่าสิได้งานแต่ละอย่างเนาะ นี่เบิ่งไม้ ไม้ก็มารออีกแล้วนี่ พู้น อยู่พู้นอีกกองหนึ่งพู้น กองละ 500 ว่าซั่น ยกจากพู้นมาใส่เตาครับ 10 กว่าเมตรพู้นแหม เฮ็ดงานคนเดียว ทั้งเอาเข้า ทั้งเผา ทั้งโกยใส่กระสอบให้อีก โอ้ คักอยู่ครับ เบิ่งตีสระพู้น อยู่ข้างล่างพู้น น้ำก็อยู่ข้างล่างพู้นแหม เอาน้ำขึ้นมา ผสมโคลน เฮ็ดเป็นโคลนใส่แหม เบิ่ง โอ้ ยอด เบิ่งครับ เตาบักใหญ่ๆ เลย ได้จัก 2,000 ก็ยังพอว่าแหม ค่าเผา 2,000 ก็ยังเหนื่อยจนขี้คร้านเหนื่อยนะ นี่ 500 แหม <laughs> โอ้ ยังว่าครับ เฮ้ย สุดยอด ผมเห็นลาวเฮ็ดแล้วผมเหนื่อยแทนเลยครับ มาก็บ่ได้ซอยงานเพิ่นดอก มาเบิ่งเพิ่นซื่อๆ
ทางพุ้นเขาขายสอบจั่งใด
ฮะ
ทางเจ้าป่าเขาขายสอบจั่งใด
ทางพุ้นบ่ ผมซื้อกระสอบ กระสอบละ 100 กว่ามั้ง กระสอบปุ๋ยแหม
นั่นละ
เออ แต่เป็นไม้รวมนะ
ไม้รวมนี่ล่ะ
เออ ไม้รวมบ่แม่นอันนี้ไม้แห้งแหม
ไม้แห้ง
มื้อนั้นซื้อมาไม้แห้งกระสอบ 150 หรือหยังนี่แหละ สุดยอดเลย
ไม้แห้งมันบ่กล้าคือไม้สด
ครับ ถ้าเป็นไม้สดมันโอเคอะ ผมใส่ไม้สดมันดีกว่านะ แต่เผาไม้แห้งมันเบาไหม
มันเบา
ครับ
แล้วมันบ่ค่อยกล้าคือไม้สด
เบิ่งเพิ่นเฮ็ด
เฮ็ดให้มันอยู่ดี
เฮ็ดจนมันอยู่ครับเพิ่นว่า อย่าให้มันแตกแม่นบ่ลุง
บ่แล้ว
แตกบ่ได้เลย
แตกเอาบ่ได้เลย
แตกเอาบ่ได้เลยเนาะ
เข้าใกล้บ่ได้เลยแหละ
บ่ เฮ็ดจั่งใด๋ คันมันแตกมานี่ เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด๋
แตกมาก็ทิ้งเลยติ เข้าใกล้บ่ได้
เอ้า อีหลีนะ
เออ
ทิ้งทั้งเตาเลยนะ
ทั้งเตาเลยติ ไปเผาของพ่ออีทอนเท่านั้น
บ่
ไม้บกแตกทิ้งทั้งเตา พุ้นยื่นอยู่ซ้ำพุ้นซ้ำพุ้น ฮ้อนทั้งฮ้อนหมด
โอ้
ลุกได้คืนหมด
บ่
เข้าใกล้บ่ได้หรอก
อ๋อ
แตก เขาต้องเอาเจ็ด
ต้องแปะให้อยู่ว่าซั่นเนาะ ห้ามแตก
ห้ามแตก
บ่ ต้องมาดูแลตลอดติซั่น
เนาะ ดูแลตลอดเด้ บ่แม่นนั่งอยู่เฮือน ยามมื้อเช้าก็ต้องมาเบิ่ง มื้อแลงก็ต้องมาเบิ่ง
โอ้
แต่เด็กน้อยจะให้นะ
อ๋อ ย่านเด็กน้อยเอาอิหยังมาทุบ
เออ บ่แน่นอนเด้อสมัยนี้
แม่นอยู่ครับ
เด็กน้อยมันติดยาหลาย
<laughs> บ่
มันติดหลายตัว มันต้องเบิดรถ
บ่
เด็กน้อยบ้านอื่นนะ
อ๋อ เด็กน้อยบ้านอื่น เออ แล้วไป <laughs> บ่แม่นเด็กน้อยบ้านเจ้าของดอก
บ้านเจ้าของก็มีแน่เพื่อน
อ๋อ
ผู้เขาไปเล่นแต่ก่อน มันติดอยู่นี่
นี่ครับ บ่ทันแล้วเลยนี่ บางทีเลย ขนาดซ้ำนี่แล้วเพิ่นยังว่าบ่ทันแล้วเลยนี่ ต้องโปะอีกนี่เนี่ย
ผมจอด
ผมมายืนอยู่นี่เกือบเป็นชั่วโมงแล้วเพิ่นเฮ็ดอยู่ เฮ็ดมาโดนปานใดแล้วลุงอะแปะดินซื่อๆมื้อหนึ่งบ่นี่
ตั้งแต่ขึ้นแล้ว ก่อนเที่ยง
ก่อนเที่ยงได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย แล้วไม้เอาเข้าจักมื้อแล้วนี่
ไม้เอาเข้า ลงมื้อวาน
เข้ามื้อวาน โอ้ เอาไม้เข้ามื้อวานมื้อหนึ่ง
มื้อครึ่ง
มื้อครึ่ง
มื้อก่อนนั่นครึ่งมื้อ
โอ้ เอาไม้เข้ามื้อครึ่ง มื้อนี้ก็เอาดินมาแปะนี่อีกครึ่งมื้อ <laughs> โอ้
ไม้เข้า
เผาอีกจักมื้อบัดนี้
นี่แค่จูดนี่
เออ จุดจักมื้อ
10 มื้อ
จุด 10 มื้อ เก็บอีกมื้อหนึ่ง
เก็บบ่พอมื้อดอกเก็บ
บ่
แต่เพื่อมันสิดับนี่
อ๋อ ต้องเอาไว้ให้มันดับก่อนค่อยแกะ
10 มื้อ 10 กว่ามื้อ
อ๋อ
แต่เฮามาเปิด คันมันเป็นไฟแล้วก็เอาบ่ได้
บ่
ปิดยาก
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ปล่อยให้มันดับเลย
บ่ เผา 10 มื้อ บัดนี้ต้องอบไว้ อบไว้อีก จนมันเย็นแม่นบ่นี่
เออ มันเย็น
โอ้ อีกหลายมื้อครับ ใช้เวลากับครึ่งเดือนพุ้นเด้อครับ
กว่าครึ่ง
กว่าครึ่งเดือน
มัน
จะได้ค่าแฮงอยู่ 500 เออ ว่าไป ถ้าเป็นเผาของเจ้าของมันก็โอเคแม่นบ่ ถ้าเผารับจ้างเผานี่มันก็บ่ไหว จัก 2,000 ก็ยังพอว่าเนาะ เฉลี่ยได้มื้อละ 100 ก็ยังพอว่าแม่นบ่ อ๋อ เอา บ่เป็นหยังครับผม เฮ็ดจั่งใดได้เฮา มันเป็นอาชีพเจ้าของเนาะ มันเป็นงานของเจ้าของ <laughs> เจ้าของมักเฮ็ดจั่งใดได้ เออ ถือก็เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ ผู้จ้างเขาก็อยากจ้างแพงอยู่มั้ง เขาอยากให้กว่านั้นอยู่ดอกมั้ง
บ่ เท่านั้นล่ะ
แม่นบ่ <laughs> เจ้าบ่ขึ้นราคาจักเทื่อเนาะ เออ เจ้าก็บอกขึ้นราคาแหน่ โอ้ 1,000 เด้อบัดนี้ รอบหน้า รอบหน้า 1,000 เด้อ ก็บอกเขาว่า
เขาก็
หืม
เขาแล้วนี่เขาก็ให้ขวดหนึ่ง
บ่ เออ
เก็บ มื้อเก็บเขาก็ให้ขวดหนึ่ง
เออ อ๋อ เขาแล้วให้ขวดหนึ่ง มื้อเก็บให้อีกขวดหนึ่งว่าซั่นเนาะ
ค่าเมื่อยเขา
โอ้ยเนาะ อ่ะ ว่าไปครับพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย สิไหนหม่องใดสิซอยกันได้ก็เบิ่งเอาเด้อครับ เด้อครับ อย่าปะอย่าถิ่มกันเด้อ <laughs> เออ ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ครับ ฝากกดติดตามให้ผมนำแน่ สวัสดีครับ